มาวันนี้เรามาแต่งหน้าตาอูมกันดีกว่า ไปดูกันว่าแต่งยังไง ง่าย ไปดูเลย เรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยเนาะอ่ะ เก็บผมขึ้นก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราจะบำรุง ด้วยพฤกษาทิพย์ ผลิตภัณฑ์ของ TSW ซึ่งมีทองคำ 24K อยู่ในนี้ เป็นเอเซนส์ ทาให้ทั่วหน้า มันจะช่วยให้เรากระชับ เวลาแต่งหน้าแล้วมันจะติดดีของบอกตามนั้น และซึมซาบเร็วเห็นไหมแป๊บเดียวซึมเข้าผิวแล้วจ้าพฤกษาทิพย์ สนใจติดต่อได้ TSW จ้ะ แล้วเราก็ลงกันแดดกันด้วยนะคะ แดดของประเทศไทยอ่ะไม่เบาจ้า แรงน่าดู เราก็เลือกที่มันมี SPF สูงๆ อย่างตัวนี้ มิซูมิตัวนี้นะคะมี SPF 50บวก PA 4บวกเลยนะจ๊ะ เนื้อบางเบาดี ไปหาซื้อได้นะจ๊ะ ในทุกช่องทาง ออนไลน์ก็ซื้อได้จ้า เนี่ยเราก็เกลี่ยให้ทั่วหน้าของเรานะคะ แดดมันแรง เนี่ยมันซึมเข้าผิวแล้ว ถ้าแบบมันไม่เยิ้มอ่ะ เวลาแต่งหน้าแล้วหน้าก็จะไม่เป็นสังขยาด้วยนะ แล้ววันนี้ก็จะลง cushion นะคะของ The Face Shop ช่วงนี้เราก็จะลง The Face Shop บ่อยหน่อย แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ แล้วเราก็จะใช้ลิปสติกนะคะ แบบจิ้มจุ่มมาลงที่แก้มเจ๊จะใช้ของอันนี้ของสมูทโตะออนกัน สีเบอร์ 03 นะคะ เพราะเราลงแบบ cushion ไปแล้วใช่ป่ะ มันจะเป็นครีมครีมเราก็จะเอาแบบนี้ แล้วก็จะใช้ตัวสาดสีตัวนี้นะคะ ลงที่หน้าของเรา มันจะเป็นแป้งเบาบางอย่างนี้นะจ๊ะ เราก็ใช้แปรงเนาะค่อยๆแตะ แล้วก็จะค่อยๆลง แบบเหมือนกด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 แถบแถบ เนี่ยเราก็จะได้ผิวที่แบบมีแป้งลงเรียบร้อย เราก็ค่อยๆปัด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 ไป แล้วเราก็เขียนคิ้วด้วย Innisfree นะคะ ลากฐานคิ้วก่อนจ้า ได้ฐานคิ้วแล้ว เราก็วาดกรอบข้างบน พอได้ครบแล้วก็ลงสีตรงกลาง เสร็จแล้วเราก็ค่อยกระเถิบมาที่หัวคิ้วลงเบาๆ แล้วก็ใช้แปรงที่อยู่ด้านก้นของเขาเนี่ย ค่อยๆมาปัดปัดปัด เนี่ยเราก็จะได้คิ้วสีน้ำตาลสวยเลย เราก็จะเอาสีชมพูอ่อนตรงนี้นะคะ มาลงที่เปลือกตาของเรา แล้วก็เกลี่ยไปให้ทั่วเลยนะคะ ทั้งเบ้าตาเลย เสร็จแล้วเราก็ใช้พู่กันเล็กลงมาหน่อยนะคะ แล้วเราก็ไปแต้มที่สีที่เข้มขึ้นถัดไป แล้วก็ลงที่พับตาของเราตรงนี้ ที่เราติดสติกเกอร์ตาสองชั้นไว้เห็นปะ เป็นการไล่สีเฉยๆนะจ๊ะ คือความเข้มขึ้นก็แปะลงไปตรงนี้นะ แล้วก็แตะที่ตาล่างด้วย แล้วเราก็มาใช้สีน้ำตาลตรงนี้นะคะของพาเลต นี้เนี่ยแล้วก็ทำตาอูม แล้วเราก็ค่อยลง ตรงที่เราอูมตานะคะแล้วปาดไป เราก็จะได้ตาแบบบวมๆแล้วเราก็เอาสีเดียวกันนะคะ มาลงที่หางตาเรานิดนึงนะคะ ปัดออกไป มันจะมีสีนิดๆพอนะคะ เราไม่เยอะเราไม่เยอะ แล้วก็ดัดขนตากันจ้า ค่อยๆดัดให้มันงอนๆ ใช้เมเบลีนตัวนี้นะคะ ค่อยๆปัด ปัดให้เรียงเส้นดีๆนะคะ แล้วก็ตะแคงหน้าทาขนตาล่าง เรียบร้อย จะใช้ตัวนี้นะคะของ Yves Rocher ใช้สีตรงบริเวณที่สีเข้มลงที่ปีกจมูกของเรา มันจะดูเป็นธรรมชาติ ไม่ดูแบบ เข้มจนเกินไปมันดูเป็น ธรรมชาติดี เราจะลงเน้นปีกจมูกเราเยอะหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็ลงที่กรอบหน้าของเรา เลือกตรงที่สีเข้มๆเห็นไหมมันมีสองด้าน เราก็จะเลือกตรงนี้นะ เพราะสีเขาจะแบบไม่เข้มจนเกินไป เอามาทำ contour ได้สวยงาม ใส่กรึบๆแล้วก็จะใช้ 4U2 ตัวนี้นะคะ สีนี้สีเบอร์ S2 รุ่นกลม มันจะมีความ glitter แล้วเราก็มา tap บนหน้าของเรา tap ปัดปัด มันจะให้ความแบบน่ารักน่ารัก แล้ววันนี้จะใช้แม่มณี2สีนะคะ เบอร์7กับเบอร์6เบอร์6กับเบอร์7เราจะลงเบอร์7ก่อนนะคะ ซึ่งเป็นแบบสีชมพูนีออนมาก เป็นลิปจิ้มจุ่มนะคะ เนื้อ matte แล้วก็ใช้มือค่อยๆเกลี่ยขอบปาก เสร็จแล้วเราก็จะเบอร์6นะคะ มาลง กลางปากของเรา แล้วก็เม้มปากเบาๆ เราก็จะได้สีแบบน่ารักน่ารักแล้วจ้า แล้วเราก็ลงไฮไลท์นะคะ สี rose gold ของเรา ที่สันจมูกปลายจมูก แล้วก็ปัดตรง หน้าแก้มนิดนึงนะคะ ให้มีความวาวแบบ กรุบ มีความวาวกรุบนิดนึงนะจ๊ะ แล้วก็เหลือก็ปัดคางไปนะจ๊ะ แล้วก็ลงมัสคาร่าคิ้วนิดนึงนะคะ แต่งหัวคิ้วของเราขนคิ้วของเรา แล้วก็จัดระเบียบคิ้วของเรานะคะ ด้วยมัสคาร่าคิ้ว อันนี้ก็ C2C ซื้อได้ที่เซเว่น และตามด้วยน้ำแร่ละอองทิพย์กันนะคะ หุย แล้วก็จะฉีดพ่นทั่วหน้าของเรา แล้วก็เน้นจุดบริเวณที่เราต้องการให้หน้าเราแบบกระชับโยกมากกว่ามุมไหนเราก็ฉีดเข้าไปซ้ำ เพราะว่าหลังจากที่น้ำแร่แห้งแล้วอ่ะ มันช่วยให้หน้าเราอิ่มฟูและ V shape ขึ้นจ้า เสร็จแล้วค่ะกับการแต่งหน้าในวันนี้ก็ฝากติดตามแต่งหน้าไปเรื่อยกับเจี๊ยบโชติกาถ้าชอบก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ตาอูมนิดหน่อย